หลายครั้งอาชีพแรงงานถูกมองว่าเป็นงานที่ต่ำต้อย แต่แท้จริงแล้ว คนกลุ่มนี้แหละ คือผู้ที่สร้างรากฐานให้สังคมเติบโต วันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่จากบ้านเกิดมาพร้อมกับความฝันเล็กๆ แต่สามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองและครอบครัวให้มีอนาคตที่สดใส
เขาเติบโตมาในครอบครัวชาวนาที่ไม่มีฐานะอะไร วันๆต้องช่วยพ่อแม่ทำนาและหาของป่า บางครั้งไม่มีแม้แต่เงินพอจะซื้อตำราเรียน หลังเรียนจบม.3 เขาตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพด้วยเงินติดตัวเพียงไม่กี่ร้อยบาท หวังเพียงว่าจะมีงานทำเพื่อส่งเงินกลับไปให้พ่อแม่ที่บ้าน
ชีวิตในเมืองหลวงไม่ง่ายเลย เขาเริ่มต้นจากการเป็นคนงานก่อสร้าง ค่าแรงวันละไม่กี่ร้อยบาท ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำต้องนอนห้องเช่าเล็กๆ ที่ร้อนอบอ้าว เงินเดือนเก็บได้น้อย แต่เขายังอดทน เพราะสิ่งเดียวที่อยู่ในใจคือครอบครัว
วันหนึ่ง เขาเห็นเพื่อนร่วมงานที่มีทักษะช่างไฟได้ค่าแรงสูงกว่า2เท่า สิ่งนั้นทำให้เขาตัดสินใจเรียนรู้เพิ่มเติม หลังเลิกงาน เขาไปสมัครเรียนคอร์สสั้นๆ เกี่ยวกับงานไฟฟ้าและงานเชื่อม แม้จะเหนื่อย แต่เขาเชื่อว่าความรู้คือสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาได้
ความพยายามไม่เคยทรยศใคร เพียงไม่นาน เขาได้รับโอกาสเลื่อนตำแหน่งจากคนงานธรรมดา กลายเป็นหัวหน้าช่างไฟฟ้า รายได้สูงขึ้น มีเงินเก็บมากพอที่จะส่งกลับบ้านได้สม่ำเสมอ ครอบครัวเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้น และเขาเองก็เริ่มเห็นแสงสว่างในอนาคต
ด้วยความขยันและวินัย เขาเก็บเงินก้อนหนึ่งได้สำเร็จ และใช้เงินนั้นเปิดร้านเล็กๆ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในชุมชน จากร้านเล็กๆ กลายเป็นร้านที่มีลูกค้าประจำ และในที่สุดเขาก็สามารถกลับไปอยู่บ้านเกิด พร้อมเปิดกิจการของตัวเอง ไม่ต้องจากบ้านไปทำงานไกลอีกต่อไป
เรื่องราวของชายคนนี้สอนให้เราเห็นว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหนก็ตาม ถ้ามีความตั้งใจ ความพยายาม และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค วันหนึ่งคุณก็สามารถสร้างชีวิตใหม่ได้ ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา แต่มันอยู่ที่การลงมือทำ วันนี้เขาไม่ใช่แค่แรงงานธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นเจ้าของกิจการเล็กๆ ที่เลี้ยงดูครอบครัว และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง เพราะทุกหยดเหงื่อไม่เคยสูญเปล่า